สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสาวอุสลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ทุกคน คืออย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละค่ะทุกคนคือเกิดการแผ่นดินไหว ที่รุนแรงมากๆนะคะ ทุกคนซึ่งทำให้ประเทศไทยนะคะ เกิดการเสียหายเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตึกที่สูงในประเทศไทยนะคะ ต้องบอกว่าประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศที่มีตึกที่สูงเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ตึกที่ประเทศไทยนะคะ เกิดมีความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตึกที่แบบสูงๆนะคะ ตึกแฝดอะไรอย่างนี้ก็ก็ทำให้แบบ ตึกนะคะร้าวตึกแบบเกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็มีบางตึกนะคะที่เกิดการถล่มนะคะลงมานะคะ ต้องบอกว่าการแผ่นเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นในประเทศลาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่มีความเสียหายอะไรนะคะ แต่ที่ประเทศไทยก็คือมีความเสียหายเป็นเป็นจำนวนมากนะคะ จากตึกที่ถล่มนะคะ ก็ทำให้มี ผู้ที่เสียชีวิตนะคะ เป็นจำนวนมากพอสมควร แล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ ทุกคน โหทุกคนจากการจากที่แบบอูได้เห็นคลิปนะคะอูก็แบบ ทำให้แบบสะเทือนใจแบบมากๆแบบเฮ้ยทำไมเกิดแบบนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นห่วงนะคะเป็นเป็นห่วงคนไทยทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นห่วงคนลาวเป็นห่วงชาวต่างชาตินะคะ ที่ทำงานที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนจากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้แรงงานนะคะที่ทำการก่อสร้างนะคะ ในตึกนี้นะคะ เกิด เสียชีวิตนะคะ หลายชีวิตมากนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ถล่ม ตึกที่ถล่มลงมานะคะ ก็เป็นตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ทุกคนกำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะคะ ยังไม่ทันได้เสร็จนะคะ ทุกคน ก็เกิดมีการถล่มลงมาเนื่องจากแผ่นดินไหวแบบ แรงมากๆนะคะ จึงทำให้ ตึกนี้นะคะ ได้มีการถล่มลงมาแล้วก็ คือทำให้คนแบบเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ เจ็บหนักมาก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนก็ คือ ในช่วงนั้นนะคะ อูก็กำลังจะเตรียมตัวไปทำงาน แล้วก็มีคนแชทมามาบอกอูนะคะว่าที่หลวงพระบางอ่ะมีการ แผ่นดินไหวไหมนะคะ อูก็บอกไม่มี เพราะว่าอยู่ที่หลวงพระบางอ่ะแผ่นดินไหวเขาจะไม่มาถึงอ่ะ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าแบบอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะแผ่นดินไหวนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ ก็แผ่นดินไหวเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ประเทศไทยอ่ะ คือมีตึกอะไรที่แบบถล่มลงมาเป็นเป็นแผ่นดินไหวที่แบบ รุนแรงมากๆนะคะ ซึ่งอูก็กำลังจะไปทำงานนะคะ อูก็แบบนึกในใจเฮ้ยเป็นห่วงแบบ เอฟ ซี นะคะ เป็นห่วงคนไทยที่อยู่ฝั่งไทยจะเป็นไงบ้างนะคะ จะปลอดภัยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อูจากที่แบบหลังจากที่อูไปทำงานนะคะ อูก็ได้เห็นแบบคลิปแบบเป็นแบบเยอะมากๆนะคะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ที่แบบเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ซึ่งแบบก็ทำให้คนไทยนะคะ หรือว่าคนลาว อ่า คนชาวต่างชาติที่อยู่ประเทศไทยนะคะ เกิดแบบความวุ่นวายมากๆนะคะ ทุกคนเกิดแบบความตกใจนะคะ อูคือแบบ อ่า เข้าใจในเหตุการณ์ในตอนนั้นเลย ก็คือแบบที่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะทุกคน คือเราดูจากในคลิป คือเราก็ตกใจแบบก็ลุ้นไปกับเขาด้วยแบบ เฮ้ยแบบ อ่า แบบตกใจอะทุกคน คือไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ กับ อ่า ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตนะคะ บางคนก็จะเป็นแรงงานชาวต่างชาตินะคะ ที่มาทำงานที่ประเทศไทยนะคะ ที่ได้ อ่า เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะคะ ทุกคน คือแบบอูได้เห็นแล้วก็แบบสงสารเขานะคะ ทุกคน คือเขาได้จากบ้านเกิดของตัวเอง จากถิ่นฐานของตัวเองมาหาตังค์ที่ประเทศไทย แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะทำให้แบบบางคนก็เสียชีวิต
หลุดแล้ว
บางคนก็บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ทุกคน คือมันเป็นแบบสิ่งที่แบบอูแบบดูแล้วอูก็คิดแบบเฮ้ยสงสารเขานะคะ แล้วก็แบบคืออูแบบดูไปดูดูคลิปไปแล้วก็คือน้ำตาจะไหลไปด้วยอะทุกคน
หยุดแล้วหยุดแล้ว
บางคนก็คือร้องไห้คลิปอ่าหนึ่งนะคะ ที่อูเห็นคือเขาร้องไห้แบบไม่ภรรยาของเขานะคะ
ที่บ้านเมา
ที่ทำงานด้วยกันแต่ว่าแบบเกิดเหตุนะคะ ก็ไม่ไม่ได้เห็นนะคะ
โอ้ยนานมากเลย
ซึ่งแล้วเขาก็กำลังติดต่ออ่าภรรยาของเขานะคะ ก็คือติดต่อไม่ได้นะคะ คือเฮ้ยทุกคนแบบอูเห็นคลิปนี้แล้วก็รู้สึกอุ๊ยมันแบบทำให้ใจเราสั่นแล้วก็น้ำตาจะไหลไปด้วยอะทุกคน คือบางคนนะคะ ก็คือถือว่าโชคดีนะคะ ที่ไม่ได้อยู่แบบใน
ไปแล้ว
ตึกในห้างอะไร คือทุกคนจากที่อูดูคลิปนะคะ คนที่แบบอยู่ในตึกตึกสูงๆนี่คือแบบเสี่ยงมากๆ คือเราดูจากตึกนะคะ ทุกคนคือมันแบบ อ่า มันสั่นแบบมา
หลังอ่ะ
คือมันสั่นแบบแรงมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้แบบตึกแบบเป็นอย่างนี้ทุกคนโยกไปๆมาๆแบบนี้ ซึ่งแบบก็แบบดูไปแล้วก็ลุ้นไปแบบเฮ้ยมันจะอ่าถล่มลงมาไหมอะไรอย่างนี้ ถ้ามันถล่มลงมานี่คือแบบโหคงจะมีแบบผู้ที่เสียชีวิตแบบเยอะมากๆนะคะทุกคนคือหลังจากที่เราเราดูนะคะ ก็แบบ คือทุกคนมันมันโยกแบบแรงมากๆอะทุกคนก็ทำให้แบบตึกอะคือแบบอาจจะมีรอยร้าวนะคะ แล้วก็แบบบางส่วนนะคะก็อ่าแบบเพพังไปนะคะ
ร้าวแล้ว เออ
คือแล้วก็บางตึกนะคะที่มีแบบสระน้ำสระน้ำนะคะ
น้ำกลางวะ
ที่อยู่ข้างบนก็คือแบบน้ำที่อยู่ข้างบนก็คือตกลงมาแบบโหทุกคนคือมันเหมือนแบบแบบเราฝันไปอะทุกคนนึกออกปะแบบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวไวไวมากๆนะคะ ซึ่งแบบคือแบบทุกคนลองจินตนาการอยู่นะคะ ก็คือแบบเรากำลังทำงานอยู่ใช่ปะแล้วก็แบบเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะทุกคนซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ แล้วก็ไม่รู้รู้ไม่ได้รู้นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทุกคนก็คือขวัญเสียกันไปทางคือเรียกว่าทางประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ ก็ทุกคนเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้แบบการเสียหายแบบคงจะแบบเยอะมากๆนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นตึกที่สูงนะคะ ซึ่งใช้แบบงบประมาณในการสร้างนะคะ คือเยอะมากๆ แล้วก็คือมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะทุกคนก็อาอูต้องขอแสดงความเสียใจนะคะสำหรับการที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้คนไทยทุกๆคนนะคะ คนลาวที่ทำงานที่ประเทศไทยนะคะ ได้รับความปลอดภัย ก็อูก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกๆคนที่จะผ่านพ้นปัญหาในสิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนที่จะเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ผ่านพาปัญหาในสิ่งเหล่านี้ไปได้นะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกๆคนนะคะ แล้วก็อาอูก็เป็นห่วงคนไทยเป็นเป็นห่วง เอฟ ซี นะคะ แล้วก็เป็นห่วงอ่าคนลาวที่ทำงานที่ประเทศไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่จะปลอดภัย